ครับผมขอสวัสดีนะครับว่าที่ท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ท่านผู้อำนวยการทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันนะครับในการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่ตำแหน่งเนาะนะครับ หลังสงกรานต์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนตัวที่หนึ่งก็คือ <coughs> ตัวที่เป็นเกณฑ์นะครับ ได้ยินอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนนะครับขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนสักครู่ครับ เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอนะครับ โอเคครับผม ทุกท่านมองเห็นนะครับเดี๋ยวกำลังแชร์ไปนะครับ เดี๋ยวเรา มาเริ่มในส่วนของตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือเกณฑ์นะครับเกณฑ์ในของการสอบ รองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการปีนี้ท่านอ่านมาแล้วแหละ <coughs> แล้วก็ ไปสมัครมาแล้วนะครับก็คงจะได้วันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ก็ได้ยินข่าวดีกันเนาะนะครับ เราสอบนะครับ นะเราก็จะสอบกันนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเมษาใช่ไหมครับอ๋อนี่เขามีตารางมีอะไรแล้วแหละนะครับแต่ที่สำคัญคือตัวนี้ครับผม สักครู่ครับเครื่องวิ่งนิดนึง ก็คือตัวเกณฑ์นะครับที่เราจะอ่านกันแล้วก็วิเคราะห์กันนะครับ ให้ทุกท่านโฟกัส <coughs> ไปตรง เขาเขาถามเราในเรื่องของเน้นการศึกษาก็คือท่านต้องอ่านตามเกณฑ์เนี่ยเนี่ยมันบอกว่ามีหนึ่งการบริหารวิชาการผู้นำสอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สาม นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับกลยุทธ์นวัตกรรมสี่ชุมชนเครือข่ายห้าการพัฒนาตนเองวิชาชีพ นะครับหก จริยธรรม แล้วก็ตัวที่เจ็ดเยอะ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง นะครับ เราก็เก่งเลยเน้นเน้นไปที่คือเราต้องอ่านก่อน <coughs> แล้วก็ ฝึกฝึกจำที่สำคัญก็คือตามมาด้วยวรรคที่สองก็คือวิเคราะห์คือแยกย่อยแยกแยะมีอะไรสำคัญ แล้วเขาก็จะมีสถานการณ์มาให้ท่านแก้ นะครับแก้ปัญหา หรือตอบตามระเบียบเลยที่เขาให้มานะครับนะแล้วก็การตัดสินใจนะครับการประเมินผลตัดสินใจ นะครับหรือถ้านึกอะไรไม่ออกก็ใช้สูตรผมก็ได้จำใจใช้วิสังประเมินนะครับจำให้ได้ ทำความเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับประเมินผลแก้ไขปัญหาแล้วตัดสิน นะครับอันนี้คือเราวิเคราะห์เกณฑ์เขาให้ทำแบบนี้นะครับผ่านภาคกขคภาคละหกสิบเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากัน นะครับโอเคนะครับเมื่อดูเกณฑ์เสร็จ นะครับ ไฟล์ตัวที่หนึ่งนะครับตัวนี้ดูเกณฑ์ต่อไป ให้เราไปดูว่านะครับจากเกณฑ์เมื่อกี้เราก็แบ่งแบ่งว่ามันมีกี่งานนะมีสี่งานเนาะวิชาการนะครับในโรงเรียนอีกสามงานบุคคลงบประมาณทั่วไปนะครับอยู่ในหัวข้อที่สอง สองข้อแล้วเนาะตรงเนี้ยนะครับพอต่อมาอันนี้ก็อยู่ในเรื่องของ เชิงกลยุทธ์นวัตกรรมนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่เรื่องของสมรรถนะ นะครับสมรรถนะตามผู้บริหารมีแปดตัวสมรรถนะหลักประจำสายงาน นะครับฤทธิ์บริพัตรทีมธรรมวิสื่อศักดิ์สายเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปเจาะตามเล่มที่ทำไว้ให้นะครับชุมชนเครือข่ายการสร้างทีมงานการพัฒนาตนเองนะเดี๋ยวท่านจะไปเจอคำว่าค้นมวลแรกค้นมวลเปลี่ยนวิธีจำตัวบ่งชี้ เค พี ไอ เพื่อไปตอบนะครับเขาจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาว่าท่านจะใช้ใครต้อนรับผู้ปกครองที่จะมางานปฐมนิเทศไปงานวิชาการอะไรเนี่ยเราต้องใช้คน put the right man on the right job แต่เขาไม่บอกเนี้ยเขาจะมีสถานการณ์มาให้บุคลิกภาพดีอย่างเงี้ยเนี่ยมาประจำนะครับนี่คือวิธีการนะครับวิธีการวิเคราะห์นะครับว่าไปนะครับชุมชนเครือข่ายแล้วก็มาตรฐานทางจริยธรรมนะครับนะจรรยาบรรณวิชาชีพสามมาตรฐานห้าจรรยาบรรณจรรยาบรรณตัวนี้ทำให้เกิดเก้าข้อย่อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับนี่เราวิเคราะห์ประมาณเนี้ยนะเราเล็งเอาเรื่องได้สิบข้อก็ได้เป็นร้อยข้อแล้วนะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องใหม่ๆนะครับนะเดี๋ยวอนุญาตเพื่อนเราก่อนเนาะ <laughs> เพื่อนเรามาอีกสองคนครับผมไม่เป็นไรครับเพิ่งมาก็อนุญาตแล้วแหละนะครับเข้าแล้วเนาะโอเคนะครับว่าไปด้วยนะครับไปดูต่อเนาะนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเล็งประมาณนี้นะครับไม่เป็นไรแล้วภาคขอแล้วก็เตรียมตัวภาคคอมีไว้ให้แล้วนะครับโอเคนะครับนี่คือตัววิเคราะห์งานนะครับตามไปไปดูนะครับอ่าเดี๋ยวมีท่านอะไรอีก <laughs> แจงเหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปอนุญาตเพื่อนเราก่อนเนาะอ่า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 มามามาอ่ามามาอ่ามา <laughs> นะครับเดี๋ยวอ่ามาแล้วยังครับอ่าเดี๋ยวเราเพื่อนเราด้วยนะครับตามเวลานะครับอ่าเข้ามาแล้วอ่านะครับยอมรับแล้วนะครับอ่าเพื่อนทยอยมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนเราสามสิบกว่าคนขออภัยด้วยนะครับสำหรับเฟรมบรรยายนะครับไม่เป็นไรเราเพิ่งเริ่มนะครับเราเพิ่งเริ่มเนาะนะครับมีท่านใดยังไม่ได้เข้าอีกเข้าไปดูอีกสินะครับมีแล้วเนาะมีอีกไหม <laughs> นะครับคุณแจงนะครับแจงมาหรือยังนะครับติดอะไรหรือเปล่านะครับคุณแจงนะครับยังมองไม่ออกมาแล้วเบญจพรนะครับชื่อจริงชื่อเล่นไม่รู้นะครับบางครั้งก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับอ่ะไปไปด้วยแทรกไปต่อเนาะนะครับได้แล้วเป็นตัวนี้แล้วนะครับ <coughs> ทีนี้เมื่อเราเป็นอย่างนี้แล้วนะครับเข้าใจเกณฑ์แล้วเตรียมตัวนะครับได้ ทีนี้ ทุกท่านก็ไปสู่ตัวที่สองนะครับมาช่วย ที่งานโรงเรียนนะครับ ว่าเขายังไงนะครับก็คือการกระจายอำนาจมาให้เรา นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนยังไงกลับมามีอกคสใหม่ยังไงนะครับเราก็ต้องดูตัวนี้ก่อน ก็คือเก่งข้อสอบผมก็จะพูดไปแล้วก็เก่งให้ด้วยนะครับอย่างเช่นเฟรมตัวนี้ในเรื่องการกระจายอำนาจสี่งานเนี่ยคำถามยอดฮิตที่เขาถามเข้ามาตัวที่หนึ่งความจำ นะครับใครเป็นผู้กระจายอำนาจให้กับสถานศึกษาเราก็ตอบตามตัวเนี้ยนะครับมีปลัดกระทรวงเลขาธิการกพฐ นะครับกระจายลงมากระจายกี่งานนะครับสี่งานเนาะวิชาการงบประมาณบุคคลทั่วไป กระจายไปที่ไหนบ้างคณะกรรมการเขตพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่สถานศึกษา นะครับแล้วข้อสอบมันก็จะแทรกอยู่ตรงนี้ครับท่านแทรกอยู่ตามงาน นะครับเดี๋ยวเพื่อนก็ขอมาอีกนะครับ มาอีกโอเคครับรับครับรับ <laughs> สมาชิกเราเพิ่งมานะครับไม่เป็นไรอ้าวกลับไปต่อนะครับ อ่าตัวท่านลองมองดูนะครับว่าแนวทางที่เขาจะออกข้อสอบความจำเนาะมีสิบเจ็ดงานเขาไม่ถามหรอกสมัยเนี้ยเขาจะถามเป็นความเข้าใจ งานนี้อยู่อะไรที่กำลังฮิตอย่างเช่นงาน อ่าตอนนี้ที่กำลังฮิตเรื่องของอะไรครับไม่อยู่ไม่ให้ครูอยู่เวรยามอะไรอีกนะ อ่าไม่ จ้างนักการอ่ะมีการจ้างนักการภารโรงเนาะเป็นอัตราจ้าง นะครับอยู่งานอะไรนะบุคคลเนาะบริหารงานบุคคลอะไรอีกนะช่วงนี้การรับนักเรียนใช่ไหมครับที่จะเปิดเรียนเนี่ยงานบริหารทั่วไปใช่ไหมกิจการนักเรียน เอองานศิลปกรรมที่ผ่านมามันเก่าไปแล้วเขาจะออกเรื่องใหม่ๆ นะครับที่กำลังเป็นกระแสสังคมนะครับพอเอาหัวเก้าอี้ <laughs> นะเอาเพื่อนมาอีกแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรครับเดี๋ยวรับให้เนาะยอมรับครับท่าน นะครับมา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 ด้วยกันครับท่านผอ.ท่านรอง นะดีดีดูอย่างเงี้ยเราก็คิดนะครับนะ งบประมาณช่วงนี้เขาเน้นอะไรมานะครับเขากระตุ้นใช่ไหมดิจิตอลวอลเล็ตเออหมื่นหนึ่งมันเกี่ยวอะไรกับเรานะครับหนึ่งครูหนึ่งแท็บเล็ตหนึ่งอะไรลดภาระเงินครูเรียนดีมีคุณภาพจับมือไว้ไปด้วยกันตีโจทย์ให้แตกนะครับท่านครับอ่าของรัฐบาลว่ายังไงไล่ลงมาของกระทรวงของเลขานะครับคนปัจจุบันนะครับเขาจะออกเรื่องใหญ่ๆนะตัวงบประมาณมันเกี่ยวอะไรกับเรานะครับจัดซื้อจัดจ้าง นะครับผอ.อำนงอำนาจว่าไปดูเล็งไปตามข้ออย่างเงี้ยนะครับ นะ นี่เห็นไหมมีคำว่าทุนการศึกษากสศอะไรมันเกี่ยวด้วยไหมนะครับ นะทุกอย่างเกี่ยวหมดครับการจัดหาพัสดุ นะครับ งานบุคคลอย่างที่บอก ไม่ต้องไปห่วงเก้าอี้นะท่านผอมันก็มันก็สามารถแทรกได้ในเรื่องของการบริหารอัตรากำลังการเรื่องของการลาการอะไรวินงวินัยโดนวินัยไหมผอคนนี้โดนวินัยไปแล้ววินัยอะไรท่านได้ตามไหมวินัยไม่ร้ายแรงนะครับก็ตั้งกรรมการสอบเป็นยังไงกรรมกรรมการว่าไป นะครับอุทธรณ์ร้องทุกข์คุณครูที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทำยังไงแล้วก็ทุกอย่างเรื่องความก้าวหน้าวิทยงวิทยาฐานะ พี อง พี เอ ใช่ไหมครับตอนนี้นะครับต้องไปอย่างนี้แล้วก็การพัฒนาครูและบุคลากรเขาพัฒนาอะไรมีระบบอะไรที่พวกเราทำนะครับแล้วก็ ไปในส่วนของงานสุดท้ายงานบริหารทั่วไป นะครับนี่อย่างที่บอกนะครับการรับนักเรียนไหมครับเป้งๆเลย <laughs> อย่างเงี้ยอยู่งานอะไรนะครับเขาก็ถามนะครับนะมันมีเกิดเหตุอะไรขึ้นไหมช่วงนี้ช่วงสงกรานต์มีกิจกรรมอะไรไหมกิจการนักเรียนทำพงภาพปงภาพป่านี่เคยออกข้อสอบ และดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาเป็นงานอะไรครับบริหารทั่วไป แต่ถ้ามีคำว่าอะไรนะถ้าใครอ่านมาในเรื่องของงาน ที่เป็นในเรื่องของงบประมาณนะครับระดมทรัพยากรมีคำว่าและครับ และการลงทุนเพื่อการศึกษานะครับเขาเรียกว่า keyword ของคำ นะครับนี่เวลาเขาออกข้อสอบเขาจะเล่นคำเล่น keyword นะครับใช่ไม่ใช่มากที่สุด ประมาณนี้นะครับทุกท่านครับอ่ารู้แล้วเนาะนี่คือตัวที่เป็นสี่งานแล้วก็ตามมาด้วยอะไรครับสมรรถนะ นะครับนะทีมงานพัฒนาตนเองแล้วก็ตามด้วยอะไรครับท่านเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรม นะจริยธรรมรวมของข้าราชการจริยธรรมของครูมีกี่ข้อตัวไหนสำคัญ นะครับมาตรฐานสามมาตรฐานอะไรเกี่ยวข้องเก้าข้อย่อย แล้วกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่ออกมาใหม่ล่าสุดที่เกี่ยวข้องที่เราต้องทำเรื่องจ้างนักการภารโรงนะครับให้ทำงานหนึ่งพฤษภานี้ใช่ไหม <laughs> ทำยังไงจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบพัสดุหกสิบและแก้ไขฉบับที่สองนี่เราต้องคำนวณความรู้นะครับท่าน โอเคนะครับนี่คือ ตัวที่หนึ่งไฟล์ที่หนึ่งครับท่านอ่า